สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือสรุปหุ้นเทคนิคเด่น เราจะเอาหุ้นเทคนิคเด่นที่แต่ละโบรกให้แนวรับแนวต้านมาแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันต่อนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็จะมีกรุงศรีฟิลิป แล้วก็หยวนต้าที่ให้มานะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากบล.กรุงศรีก่อน โดยหุ้นตัวแรกก็คือ Inset ให้แนวรับที่ สามจุดหก แนวต้านที่ สามจุดแปด นะครับเขาบอกว่าให้ cut loss ที่ สามจุดห้า ถ้ามันลงมาถึงนะฮะแล้วก็จากเครื่องมือแล้ว แมค ดี อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นเป็นสัญญาณบวก กลับมาดูที่ Inset ที่เป็นหน้ากราฟกันบ้างนะครับ ตัว แมค ดี มาแล้วเป็นสัญญาณบวกจริง volume ยังไม่โผล่นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับในคลื่นย่อยเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ จุด stop loss ที่ให้มาคือ สามจุดห้า ผมคิดว่าใช้ได้นะฮะหรือว่าจะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ สามจุดสี่ นะ สามจุดสี่ น่าจะรับได้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้คือ low เนี่ยตรงนี้นะครับประมาณ สามจุดสี่ห้า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเขาไม่ลงมาต่ำนะครับ แล้วเราก็สามารถยกนะยก stop loss ขึ้นไปตามก็ได้นะว่าเขามีการทำ low ใหม่อยู่ที่โซนไหนแล้วก็ยก stop loss ขึ้นไปตามเรื่อยๆนะครับ ส่วนแนวต้านที่เขาให้มาผมก็ตีไว้ที่ high ตรงนี้นะครับ สามจุดเก้าหก นะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะเห็นไหมนะตรงนี้แต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้ามีการทะลุ high รอบนี้ได้ก็อาจที่จะเป็นคลื่นอีกชุดใหม่ก็ได้นะ แมค ดี ก็อาจที่จะฟอร์มตัวได้ใหญ่กว่านี้อีกมาพร้อม volume นี้ยิ่งแจ่มเลยนะครับ ตัวถัดมาคือ เอ ไอ อี นะครับให้แนวรับมาที่ ศูนย์จุดหกสี่ แนวต้านใกล้มากฮะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เขาบอกว่า cut loss ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับเครื่องมือมาพร้อมนะฮะ แมค ดี อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นสัญญาณบวกทั้งคู่ดูซินะฮะ เอ ไอ อี นะครับ จริงเปล่าจริงนะครับ แมค ดี ขึ้นมาจริงนะครับ โซนตรงนี้นะครับเขาบอกว่าแนวรับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ ก็คือล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็แนวต้านก็คือแนวต้านตรงนี้ High ที่เขาทำไว้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ใช่ไหมอ่าประมาณนี้แหละเขาให้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ จนจนไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าตรงโซนนี้ผมก็มองเหมือน Inset เมื่อกี้นะครับว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้นะครับว่าโอกาสที่มันจะทะลุก็มีนะ และ volume ก็เริ่มมาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าจะทะลุ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ได้หรือเปล่า ถ้าทะลุนี้มีเฮนะฮะอาจจะไปได้ไกลก็ได้นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูที่ ซี อาร์ ซี นี่โบกฟิลิปให้มาแนวรับแนวต้าน ตรงนี้อันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับนะเพราะว่าที่ให้มา สามสิบจุดห้า กับ สามสิบสอง พอมาอ่านแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแนวทำกำไรเออที่ สามสิบจุดห้า และ สามสิบสอง และเวลาซื้อนะครับ อ่าเขาไม่ได้บอกนะฮะ ว่าซื้อยังไง แต่ในในตัวที่สองตัวที่สามนี่เขาบอกซื้อ เอ ที โอ ไปเลยนะซื้อ เอ ที โอ ไปเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไอ้ทรงหุ้นลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันน่าไหม มันน่าที่จะซื้อแบบ เอ ที โอ ใครที่ยังไม่รู้นะ ก็มาจาก at the open นะฮะ ก็คือการซื้อหุ้นเมื่อราคาเปิดเลย ไม่ได้สนใจราคานะ เปิดราคาไหนเราได้ราคานั้น ดูซิว่ามันทำได้ไหมนะครับ อ่ะ เริ่มจาก ซี อาร์ ซี ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับในมุมมองส่วนตัวนะ ผมว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะไว้ที่จะซื้อที่ราคาเปิด เพราะสัญญาณกลับตัวมันยังไม่มี เนี่ยสัญญาณกลับตัวยังไม่มีเลยนะฮะ ยังไม่มีการสร้างไฮใหม่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองผ่านนะฮะ แล้วมันจะไปถึง สามสิบ ถึง สามสิบสอง หรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้ และถ้าเราซื้อแบบ เอ ที โอ ไปและเขาให้คัดลอสตรงนี้ลึกมากเลยนะครับนะ ลึกมากเลย ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า เนี่ย แล้วมันถึงไหนเนี่ยนะครับ จุด stop loss นะ ถ้ามองจริงๆซื้อเล่นๆตรงนี้เลยนะ จุด stop loss ของผมมองไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทเลยนะ มันจะไม่ใช่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า เพราะมันก็ไม่ใช่โลที่มีนัยยะอะไรนะครับ ตรงนี้ยังมีนัยยะมากกว่า เพราะตรงนี้ยังเป็นจุดที่เปิดแก็บด้วย เห็นไหม มันยังเป็นจุดที่เปิดแก็บขึ้นมาด้วยในรอบก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตรงนี้ผม มองต่างนะฮะ อ่ะ ก็ขออนุญาตมองต่างแล้วกัน ถัดมาคือ บี พี พี นะครับ เขาให้จุดทำกำไรไว้ที่ สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ สิบห้า นะฮะ โดยบอกว่าซื้อ เอ ที โอ นะครับ ถ้าขาดทุนผิดทางขาย สิบสามจุดห้า อ่ะ เรามาดูซินะครับ บี พี พี เป็นอย่างที่ว่าไว้หรือเปล่า ขอซูมดูนะครับ ถ้าใน time frame ย่อยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นจุดกลับตัวนะครับ ถ้าเรามาดูที่ time frame หกสิบ นาที เนี่ย เราจะเห็นจุดในการกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเราซื้อซื้อเลยนะครับ จุด stop loss ผมมองไว้ที่ สิบสามจุดหนึ่ง ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สิบสามจุดห้า นะ ผมมองลึกกว่าอีกนะครับ แล้วก็จุดขายทำกำไรตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ สิบสี่จุดห้า เท่ากันไหม ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ เป็นไปได้นะ ที่เราจะซื้อ เอ ที โอ นะครับ หรือจะซื้อเมื่อมีการทะลุตรงนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ ตัวถัดมานะครับ คือ เอ ซี อี นะครับ เอ ซี อี เขาให้ไว้ยังไงบ้างนะ ตรงนี้ผมดูเป็น time frame หกสิบ นาทีก็เลยก็แล้วกันนะฮะ ให้จุดขายทำกำไรอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ สามจุดหนึ่งหก ตามนี้นะฮะ ที่เขาเขียนมานะครับ แล้วก็ให้ซื้อแบบ เอ ที โอ นะ โดยที่ถ้าผิดทาง cut loss ที่ สองจุดแปดแปด ดูที่ เอ ซี อี กันนะครับ time frame หกสิบ นาที เราจะเห็นจุดในการกลับตัว ใครไม่เห็นผมวาดให้ดูนะฮะ ขึ้นลงพักแล้วก็เด้งเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราซื้อแบบ เอ ที โอ นะครับ ก็มีโอกาสในการลุ้นถือนะครับ ถ้าจุดทำกำไรมองไว้จุดแรกคือ สามจุดหนึ่ง เขามองไว้ สามจุดหนึ่ง เท่ากันนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเกิดขาดทุน เราซื้อเท่าไหร่ สองจุดเก้าสี่ ขาดทุนไปขายอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดสอง นะฮะ ผมมองตอนนี้ที่เขาให้มาคือ สองจุดแปดแปด นะครับ แต่ สองจุดแปดแปด มีนัยยะไหม มีไหม อ่ะ เป็นไปได้นะฮะ โซนตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ อ่า ถ้าเป็น ซี อาร์ ซี อันนี้ไม่เห็นด้วยนะฮะ บี พี พี โอเค เอ ซี อี โอเค นะครับ เรามาดูที่หยวนต้านะฮะ หยวนต้าให้ คอมเซเว่น แนวรับ สี่สิบสองจุดห้า นะฮะ แนวต้าน สี่สิบห้า ไปจนถึง สี่สิบเจ็ด บาท อ่ะ จุด stop loss ตรงนี้โอเคนะครับ ให้มาที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่า upside นะครับ มีแนวต้านที่ สี่สิบสาม นะครับ ถ้าเปิดได้นะครับ ก็จะมี upside ให้ขึ้นต่อก็เป็น สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เรามาดูต่อนะครับ เราอย่า อย่าเพิ่งเชื่อนะฮะ อ่า เราต้องมาดูเองด้วย แล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อผมด้วยนะครับ เพื่อนๆจะต้องเอาไปทำการบ้านต่อด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ คอมเซเว่น นะครับ ตรงนี้เป็นจุด all time high ที่เขาทำเอาไว้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะฮะ ซึ่งผมมองว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับ ถ้าทะลุไปได้ก็ ก็คงจะไปต่อยาวๆ อาจที่จะไม่ได้หยุดอยู่ที่ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบเจ็ด ก็ได้นะ อาจที่จะ ไปต่อเขาเคยสร้างมาขนาดไหน แล้วเขามาจาก สิบสาม บาทอะ มาจาก สิบสาม บาทไปจนถึง สี่สิบ กว่าบาทนะครับ แล้วถ้าเกิดทะลุ สี่สิบสาม ได้ก็อาจที่จะเป็นการสร้างคลื่นชุดใหม่ก็เป็นได้ แต่ต้องมาพร้อมกับ volume ด้วยนะครับ จุดระเบิดต้องมาพร้อมกับ volume นะฮะ แท่งก็ต้องเป็นแท่งเขียวยาว หรือเป็นการเปิด gap วิ่งขึ้นไป ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ต้องรอดูนะ ตอนนี้เราจะไม่ take action อะไรนะครับ ดูตัวถัดมานะครับ คือ Super ให้แนวรับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า แนวต้าน ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ไปจนถึง หนึ่ง บาทนะครับ จุด stop loss อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เออ อันนี้แผนดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Super นะ อ่ะ แนว stop loss นะครับ ผมมองตรง low ตรงนี้นะฮะ นี่ ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ เขาให้ไว้ที่ ใกล้เคียงนะฮะ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ จุด stop loss ของเขา อ่า แต่ตรงนี้น่า น่าจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาทำ low เอาไว้นะ แล้วตรงนี้มันก็ อ่า high ขึ้นไปแล้วนะครับ ในคลื่นตรงนี้มันกลับตัวเรียบร้อยนะครับ มีการทำ higher high เรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมอง high เอาไว้นะครับ มอง high ตรงนี้ ศูนย์จุดเก้าแปด ก็ใกล้เคียงนะครับ อ่า แผนใกล้เคียงกันเลย ก็อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ถัดมาคือ ซี เอช จี นะครับ แนวรับ สองจุดสี่ แนวต้าน สองจุดหก ให้ cut loss อยู่ที่ สองจุดสาม อ่ะ แผนนี้ก็น่าสนใจนะครับ มาดูที่ ซี เอช จี เป็นอย่างไร volume บางเบานิดหนึ่งนะฮะ บอกเลยนะว่า volume นี้ค่อนข้างบางเบาแล้วก็จุด stop loss นะครับ ผมมองว่าควรที่จะเอาไว้จุด low ตรงนี้นะครับ ก็คือ สองจุดสาม ใกล้เคียงไหม เป๊ะนะฮะ แนวเดียวกันเลยนะครับ แต่ตรงนี้มันยังไม่ใช่จุดกลับตัวไง เพราะฉะนั้นยังไม่ทำอะไรนะครับ ในคลื่นชุดนี้เป็นขาลงนะครับ ซึ่งอาจที่จะมาแตะที่ สองจุดสาม ก็ได้ เราสามารถใช้จุด stop loss กับจุดเข้าซื้อเป็นจุดเดียวกันก็ได้นะครับ เวลาที่ขาดทุนขาดทุนช่องเดียว เวลากำไรก็กำไรรันยาวๆไปได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือทิปโก้ให้มานะครับ ห้าจุดหกห้า แล้วก็แนวต้าน หกจุดหนึ่ง stop loss อยู่ที่ ห้าจุดสี่ เราลองมาดูนะครับ ทิปโก้ อ่ะทิปโก้ก็ทรงเดียวกับอ่าทัสโก้นั่นแหละนะครับ มันเป็นหุ้นฝาแฝดกัน แนวรับตรงนี้นะฮะ ห้าจุดห้าห้า เขาให้มาเท่าไหร่ ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดห้าห้า นี้น่าจะเสถียรกว่า เพราะเขารับมาแล้ว สาม ครั้งนะฮะ ถ้าหลุดคือหลุดยาวเลย แต่ถ้ารับได้ก็คือเด้งเลยเช่นกันนะครับ แต่คิดว่าคงจะไม่เด้งในโซนนี้ แล้วก็มันยังไม่มีจุดอะไรที่น่าสนใจที่จะเข้าไปนะ เพราะว่าภาพรวมตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นขาลงหมดเลยนะครับ มันไม่มีจุดที่เราจะเข้าไป take action อย่างไรนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งมันอาจจะถูกหรือว่ามันอาจจะผิดก็ได้ ก็ต้องรบกวนเพื่อนๆ เอาไปดูแล้วก็เอาไปทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยคือเงินของเพื่อนๆนะครับ เวลาที่จะซื้อหรือเวลาที่จะตัดสินใจเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่ได้กำไรมาแล้วเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่กำไรมารอบนี้กำไรเพราะอะไร เวลาที่ขาดทุนเราก็จะได้ไม่ข้ามครับ เราก็จะได้รู้ว่าเวลาที่เราขาดทุน เราขาดทุนเพราะอะไรเราจะได้แก้ไขแก้เกมกันได้ ต่อไปเราจะได้วินมากกว่าที่เราจะ lose นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเตือนทุกคนไว้เสมอนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลงทุนในหุ้นระยะยาวอยากจะจัดแผนนะฮะจัดพอร์ตวางเกมเพื่อที่จะเล่นหุ้นในระยะยาวนะครับ ตอนนี้ทางช่อง Money Hero เรามีคอร์สคอร์สหนึ่งครับที่ชื่อว่าคอร์สจากเม่าสู่นางพญาในคอร์สนี้เราจะปูพื้นฐานให้หมดสำหรับมือใหม่ก็สามารถที่จะเริ่มเรียนจากคอร์สนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิเศษเลยสำหรับคนที่เรียนจบในคอร์สนี้ทุกคนนะครับ ผมจะให้คำปรึกษาในการจัดพอร์ตระยะยาวให้คนละหนึ่งครั้ง ซึ่งผมต้องขอบอกว่าแต่ละคนจะได้พอร์ตที่มันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะแต่ละคนมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีเป้าหมายในการลงทุนที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นหุ้นและก็พอร์ตจะต้องมีความแตกต่างกัน กลยุทธ์จะแตกต่างกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมและช่อง Money Hero คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ